ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะพามาเที่ยวนะคะ สนามหลวงกันต่อเลยนะคะ แล้วก็วัดพระแก้วนะคะ ฝั่งตรงนู้นก็จะเป็นสนามหลวงนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าวัดพระแก้วนะคะ ส่วนวัดพระแก้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นประตูทางเข้านะคะ ไม่อนุญาตให้ถ่ายรูปนะคะ ตรงประตูทางเข้าแล้วก็จุดที่2ก็คือ ในพระอุโบสถของวัดพระแก้วนะคะ ไม่ให้ถ่ายข้างในนะคะ แต่ข้างนอกก็ถ่ายได้หมดนะคะ นอกนั้นนะคะนี่ค่ะก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ บรรยากาศนะคะ กางเกงขาดก็ไม่ให้ใส่เข้าไปข้างในนะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้านในของ ตัววัดพระแก้วนะคะ หรือว่าวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นพวกรูปหนุมานอะไรที่เราเคยเรียนในหนังสือนี่แหละค่ะบรรยากาศแบบว่าสวยมากเลยนะคะ ก็จะมี เจดีย์ทองปราสาททองอะไรต่างๆนะคะ หลังจากที่เราทำบุญสักการะศาลหลักเมืองเสร็จแล้วก็มาที่วัดพระแก้วต่อเลยนะคะเนี่ยค่ะบรรยากาศแบบว่าร้อนมากเลยนะคะ คือเราไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยนะคะ ทั้งร่มทั้งอะไรเราก็ไม่ได้เตรียมนะคะ เราไม่คิดว่าจะแดดร้อนขนาดนี้เลยนะคะ ก็แปลว่าผิวไหม้หมดเลยนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพื่อ การได้ทำบุญนะคะ เราก็มานะคะ ด้วยความเต็มใจนะคะ ก็แบบว่าสวยงามมากเลยนะคะ บรรยากาศนะคะจำได้ว่ามาวัดพระแก้วประมาณ 3-4 ครั้งแล้วนะคะเนี่ยค่ะ แล้วก็พาชมบรรยากาศภายนอกก่อนนะคะ ก่อนที่ทัดดาวจะพาเข้าไป สักการะนะคะ แต่ข้างในไม่อนุญาตให้ถ่ายรูปนะคะ ก็หลังจากเสร็จอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ก็ออกมานะคะ ก็เป็นช่วงที่จะเดินวนรอบออกนะคะ จากวัดนะคะ เพราะว่าเราก็มานานมากเลยนะคะ เกือบประมาณ 2 ชั่วโมงได้นะคะเนี่ยชั่วโมงกว่าๆนะคะ ก็ พารีวิวไปเรื่อยๆนะคะ แต่เราไม่ได้เข้าไปถ่ายตรงจุกจุกจิกจิกนะคะ เพราะว่าร้อนนะคะ แล้วเราก็จะไปทำบุญกันต่อนะคะ เพราะว่าหลังจากเสร็จจากวัดพระแก้วแล้วเราก็จะมีไปต่อนะคะ ไปทำบุญนะคะเนี่ยค่ะ ส่วนตรงนี้ก็น่าจะเป็นพระบรมมหาราชวังนะคะเนี่ยก็น่าจะอยู่ด้วยกันนะคะ ถ้าพูดผิดหรืออะไรอย่างไรก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะเนี่ยค่ะ บรรยากาศสวยมากค่ะ เพื่อนๆคนไหนเคยมาเที่ยวมั่งอะไรยังไงก็แชทมาคุยกันได้นะคะ มาบอกได้นะคะ ว่าใครเคยมาเที่ยวมาอะไรนะคะเนี่ยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็เอาภาพบรรยากาศสวยๆของวัดพระ ศรีรัตนศาสดารามมาให้รับชมนะคะ แล้วก็พระบรมมหาราชวังนะคะเนี่ยค่ะ เก็บบรรยากาศมาฝาก FC ทุกคนนะคะ ใครที่เข้ามารับชมแล้วก็ขอให้ได้บุญด้วยกันทุกๆคนเลยนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงก็ติดตามกันคลิปหน้านะคะ ว่าจะพาไปที่ไหนคะสำหรับ คลิปวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ เกี่ยวบรรยากาศของวัด พระแก้วมาฝาก FC ทุกคนนะคะเนี่ยค่ะแดดร้อนมากนะคะขอบอกนะคะ ก่อนที่จะออกจากบ้านเราก็ควรเช็คดูนะคะ ว่ามีฝนฟ้าอากาศหรือว่าอากาศข้างนอกเป็นอย่างไรนะคะ จะดีที่สุดนะคะ ในการเดินทางทำบุญหรือว่าเที่ยวนะคะ จะได้แบบว่า ไม่เกิด การที่แบบว่า ให้เราเสียอารมณ์นะคะ จะได้แบบว่าราบรื่นในการท่องเที่ยวนะคะเนี่ยค่ะ สวยมากค่ะบรรยากาศนะคะค่ะสำหรับ FC ท่านไหนที่เข้ามารับชมแล้วก็ช่วยฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ทางช่องทัดดาวอินดี้ช่องเล็กๆ ช่องนี้ด้วยนะคะเนี่ยค่ะพาเก็บบรรยากาศมาฝากกันค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ พบเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย